วิธีการที่จะไปซื้อกล่องกระดาษหรือว่า E M P Stealth Camo เนี่ย เราก็จะต้องไปจุดที่ไซมาร์กนี้นะคะ มันเป็นจุดที่อยู่บนสุดของเกาะเลยเป็นจุดที่เข้ามาพร้อมกับตัว Solid Snake นั่นเอง ที่นี่เนี่ยจะมี เอ็น พี ซี ที่ขายอยู่นะคะ ราคาก็ไม่เท่ากัน แล้วก็ตัว เอ็น พี ซี เราก็สามารถที่จะจ้างได้ด้วย โดยการจ้างเนี่ยก็ สองร้อยห้าสิบ ความสามารถจะเป็นการช่วยสแกนพื้นที่รอบๆนะ พอมาใกล้ๆก็จะเห็นสัญลักษณ์ของ เอ็น พี ซี นะคะ เข้ามาคุยซื้อ E M P Stealth หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น cardboard box เนี่ยเป็นกล่องก็ร้อยหนึ่งส่วนการจ้างอย่างที่บอก สองร้อยห้าสิบ ได้ความสามารถสแกนด้วยถือว่าเป็นตัว เอ็น พี ซี ที่ดีมากๆด้วยค่ะ Use E M P Stealth Camo เพื่อนๆจะต้องใช้ E M P Stealth Camo ในการซ่อนตัว อันนี้เนี่ยง่ายมากนะคะ หาให้เจอหรือไปซื้อก็กดใช้งานด้วยการคลิกซ้ายแล้วก็ พอเสร็จแล้วมันจะเป็นตัวใสๆแบบนี้คิดดูนะคะ ออกสีเขียวๆนิดนึง ถ้าไปซ่อนพุ่มนะบอกเลยว่าเนียนสุดๆค่ะ เนี่ยเห็นปะ คือถ้าเกิดคนวิ่งผ่านไวๆเขาจะไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้คือเนียนมากๆ แล้วก็ระเบิดนี้เนี่ยเวลาที่มัน เอ้ย ไอ ไอเทมชิ้นเนี้ยเวลาที่มันใช้งานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอหมดเวลาหายตัวเนี่ยมันจะมีการระเบิดเหมือนกับการใช้ E M P ที่มันแบบระเบิดแล้วก็ทำลายเกราะอะค่ะ แล้วก็ หลังจากที่มันถูกใช้งานแล้วจะต้องรอคูลดาวน์อีก สามสิบ วิเพื่อที่จะกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่สามารถใช้งานแบบต่อเนื่องได้ แล้วก็การเก็บ อันอื่นเนี่ย ทรายคิดว่าน่าจะเก็บได้อันเดียว คือพอดีทรายมีแค่อันเดียวเลยไม่แน่ใจว่าเราสามารถเก็บได้กี่อันนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้แค่อันเดียวเพื่อไม่ให้เป็นการโกงเกินไปนั่นเอง นี่เห็นไหมคะ แบบเนียนๆเลยอันนี้ <laughs> เสียงวีนัทเล่นไก่ค่ะ ขออภัยนะคะ